เทแบ่งสักครึ่งหนึ่ง ไม่ลงแก้วเฉยแม่ เพลงพอฉุดๆไปเลย อืม โอ้โห ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะหล่อใช้ได้เลย โหนักเก็ตน่ากินว่ะขอชิ้นนึงนะพ่อเออเออไอ้ลูกคนนี้เนี่ยอร่อยจุงเบยอ่ะขออีกสักชิ้นแล้วกันนะเฮ้อโอ้โห ไม่เกรงใจกันเลยไม่เป็นไร ยังดีที่เหลือเบอร์เกอร์อีกชิ้นหนึ่ง กับการฝึกซ้อมครั้งนี้คุณมั่นใจมากแค่ไหนกันเชียวครับ ฮะอ้าว เทตรงๆแบบนี้น้ำก็ไหลไปที่ก้นแก้วงั้นก็ไปลองน้ำที่ก้นแก้วซะเลย อืมอืมคุณเป็นโปเกมอนตัวไหน อ๋อยมีหนุ่มมาชนก็ได้ผัวเลยอะค่ะผมมีสาวมาชนก็ได้คู่ชีวิตเหมือนกันครับวู้ฮู้อืมเราเองก็อยากมีคู่เหมือนกันมาดูกันซิว่าผมจะได้คู่ชีวิตแบบไหนกันจะ แม่ได้คู่กรณีซะงั้นว่าไงที่รักวันนี้สบายดีเยี่ยมเลยและนี่ความรู้สึกเมื่อคุณจับเวลาระหว่างออกกำลังกาย เอาล่ะอืม ออกท่าแพลงหนึ่งนาทีเริ่มได้ เวลาเดินอยู่ใช่ไหม โอเค เฮ้ยลดไปห้าวิละไม่นานหรอก ใกล้แล้วล่ะ อ่ะฮะเพิ่งเริ่มเหรอ นาฬิกาเสียปะเนี่ย กูหยุดเวลาได้หรือไงวะ อืมโอ้อุท้ายแน่นๆเลยอ่ะคุณทำอะไรเนี่ยคุณแอบมองก้นผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมเปล่าผมมองรถต่างหาก
ไม่เชื่อ
หยุดเอาเราเรามาย้อนดูคลิปอีกสักครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้นี้แบ่งแยกระหว่างมุมก้นกับมุมรถและจังหวะนั้นเองสายตาของเขาได้เล็งไปที่ รถ
รอละครับ
เห็นไหมผมบอกคุณแล้วผมมองรถน่ะโอ้ยโทษทีนะฉันด่วนตัดสินไปหน่อยน่ะ อุ้ยตายไว้กรีดคนมามุดเข้าไปก่อนบ้านใครไม่รู้เอาเปล่า วู้ฮู้ยอม อืม วู้ฮู้ อ่าคอยังแห้งอยู่เลยอ่ะขออีกสักแก้วแล้วกันเฮ้ยขอด้วยดิขอด้วย
ให้เราด้วยคนดิวะ
ขอขอเออ อ่ากูเปลี่ยนใจไม่กินแล้วเก็บไว้กินที่บ้านดีกว่า โอ้ยรอเทไปเลยหนุ่มวู้ฮู้อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งสวัสดีครับ เฮ้ยกูโดนลุมอยู่ในที่มันหายไปไหนกันหมดว่าแม่มเอ้ย หูฟังกูเป็นงี้เลย เร็วลูกเร็วอีกนิดเดียวเอ้ยสุดยอดไปเลยลูกเข้าเส้นชัยแล้ววู้ฮู้ เออเดี๋ยวลูก ไปไหนนะลูกเดี๋ยวมาปล่อยนกปล่อยปลาให้ได้บุญซะบ้างเอาล่ะโชคดีนะ หิวเว้ย หิวเว้ย คุณรู้ไหมว่าเครื่องคิดเลขสองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันตรงไหนน่ะ อ้าว หลับเฉยเลย กรรไกรยังตัดน้ำได้ทำไมกูตัดใจไม่ได้เขาเลี้ยงบอลเข้าไปแล้วจังหวะนี้มีมอไซค์ตัดผ่านแต่ไม่เป็นไรและเขาเลือกที่ส่งหลังให้เพื่อนละมีมอไซค์เอาเลยเพื่อนการบินผ่านจำลองครั้งแรกของนาย ฮึบ จะมาลูกมาหาป๊ามาวิ อ้าวมาดูเอวที่ผิวไหวของพี่สิจ๋าเจอเจอขอบีบหน่อยสิเจอที่ทำบ้าอะไรเนี่ยหยุดหยุดอย่านะ อย่าอ้อ หลวงพ่อถึงกับขี่สกูตเตอร์มาเลยทีเดียวเฮ้ยสงสัยขี้เกียจเดิน เอ่อหลีกทางหน่อยได้ไหมอ่ะ พอดีว่าใช้เข้าห้องไม่ได้น่ะ หลีกทางหน่อยครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ขนมปังเนยนะฉันให้น่ะ อ่ะกินให้อร่อยนะ เอ่อฮะ คุณสังเกตเห็นอะไรไหม ใช่เขาไปทำอะไรข้างบนนั้นวะน่ะ อืมเออชึบพึบพับอืมช้าไปไหวไอ้น้องมันหาว่าเราช้ายอมไม่ได้ อืม โอ้เชี่ยแล้วผมผมผมเปล่าผมไม่ได้ทำมาแตกเลยครับ และนี่คือการไดเอทของแมว แล้วเมื่อไหร่ผมจะเดินถึงอาหารสักทีเนี่ยเฮ้ยมันจะรีบไปไหนเนี่ยเฮ้ยเกียร์หลุดช่างแม่งไปนรกกัน อืมน่าจะสุกได้ที่แล้วแหละโอ้โหเกรียมไปกับกระทะเลย โอ้โหสุกจริงๆดำเมี่ยมเลย เอาเป็นว่ากูไม่แดก พอดีว่าสกูตเตอร์พี่ไม่มีไฟเลี้ยวน่ะ และนี่คือการให้สัญญาณไฟ เทคนิคการขึ้นมาแบบไม่เหยียบตั้งหลักแล้วส่งแรงขึ้นไป ไม่ได้ หิวแล้วขนาดนั้น โอ้โห นึกว่าควันมาจากไหน เอาซะฝุ่นคุ้งเลย จะแต่งหนาไปไหนในตัวเธอ จังหวะเงียบสงบแบบนี้นี่แหละ กระเจิงแน่นอน อืมปกติมีแต่แมวขโมยอันนี้หมาขโมย คันอยากเกาอ่ะแต่เกาไม่ถึงติดพุงพวกมึงเราต้องพี่ลาไปเชี่ย ฮึบ เฮ้ยมันตามมาแล้ว โอ้ ฮึบเจ้าฮึบ ข้ามได้หรือเปล่าเรานะฮิฮิจะ โอ้ มีหงกำลังเดินข้ามถนน เฮ้ยตายแล้วไง เด็กๆเดินข้ามไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเพราะคุณยายมาช่วยแล้ว สูตรเก็บพลังบวกจากคาปิบาร่า